วัสดีครับ จับจุดเทรดตอนช่วง Learning นะครับ วันนี้วิดีโอนี้อธิบายเรื่องออเดอร์ การที่เข้าใจราคาการที่จะมองชาร์ตได้ดีคุณต้องสิ่งหนึ่งที่จำเป็นนะ สำหรับมุมมอง Order Flow คุณต้องเข้าใจว่า Order มาทำงานยังไงใช่ปะ คืออย่างแรกถ้าเราเปิดตรงนี้ ถ้าเราเปิดตรงนี้ ตรงนี้อ่ะ ถ้าเราถ้าเราอยู่ตรงนี้มันก็จะมีมีนี่นี่นี่คือชาร์ตสมมติว่าเราดูชาร์ตใช่ปะ นี่คือ เขาเรียกว่า depth of market คือตรงที่บอกว่ามีออเดอร์อยู่ตรงไหนนะครับ ใน เอ็ม ที สี่ เราเราเราจะไม่เห็นตัวนี้ เอ็ม ที ห้า ถ้าเป็น Forex ทั่วไปเราก็จะไม่เห็นตัวนี้ ตัวนี้เป็นตัวอย่างที่ผมยกมาจากของ future นะครับ แล้วก็เราจะเห็นว่าตลาดทำงานยังไง ออเดอร์ทำงานยังไงเป็นหลักนะครับ ดังนั้นเวลาเราเปิดเทรดเราต้องดูสมมติว่าราคาเราเปิดเทรดเราดูโครงสร้างก่อน นี่คือชาร์ตนี่คือราคา bid ราคา ask เรานะครับ นี่คือราคา bid นี่คือราคา ask เรา เราดูนี่นี่คือนี่คือ อ่าตรงที่เข้าใจคำว่า order flow ทำงานไงใช่ปะพูดได้ว่า ตรงนี้นี่คือส่วนต่างราคา bid ราคา ask ตรงนี้คือ spread ตรงนี้นะครับ ตรงนี้คือ spread ตรงนี้คือ spread ตรงข้างบนเนี่ยนี่คือ ถ้าราคาไปตรงไหนใช่ปะถ้าราคาไปตรงไหนตรงสมมติว่าถ้าท่าน buy ถ้าท่านกด buy เนี่ย buy ท่านก็จะ buy ราคาที่ใกล้ที่สุดตรงนี้ ถ้า sell ก็จะ sell ณราคาที่ใกล้ที่สุดตรงนี้นี่คือ ส่วนต่างส่วน ส่วนระยะห่างที่ที่เขาเรียกว่า spread ที่เป็นรายได้ของโบรกนะครับ นอกจากตรงนี้นอกจากกิน นอกจากโบรกจะได้รายได้จาก ค่าคอมค่าคอม ส่วนส่วนหนึ่งที่โบรกสามารถสร้างรายได้เขาได้คือ ระยะระยะห่าง spread ระยะห่างราคา bid ราคา ask ดังนั้นเวเวลาเราเรียกโบรกพยายามดูเรียกโบรกตัวนี้ดีๆเพราะว่าตรงนี้ถ้าบางโบรกมีค่าคอมอยู่แล้วเขาสามารถถ่างเพื่อกิน กินต้นทุนตอนเราเปิดเทรดได้นะครับ แต่ตัวนี้เป็นเรื่องของโบรกแล้วแต่วิธีการ แต่ตัวนี้ ในตัวนี้จะมาอธิบายว่าออเดอร์มันทำงานยังไงใช่ปะ คือออเดอร์หลักถ้าเราเปิดเทรดตรงนี้เราเราเปิดเทรดก็เรียกว่า market order คือเปิดเปิดเทรดในราคาปัจจุบัน สมมุติว่าถ้าเราเปิดเทรดตรงนี้ท่านสมมติว่าถ้าเราเปิดเทรดตรงนี้ผมยกตัวอย่าง แล้วเราเปิดเทรดตรงนี้ เราเปิดเทรดตรงนี้นะครับเราเปิดเทรดตรงนี้สมมุติว่าเรา sell ใช่ปะ สมมติเรา sell เราก็จะได้ออเดอร์ที่ match ออเดอร์ตรงข้ามก็คืออยู่ตรงนี้ตัวที่ใกล้ที่สุดใช่ปะ ดังนั้นการที่ราคาจะลงต่อไปได้ การที่ราคาจะลงต่อไปได้เนี่ย ราคาต้องเกินจำนวนห้าสิบตรงนี้ตรงที่สองห้าใช่ปะ สองห้าถ้ามันเกินลงมามันก็มัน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 ก็จะไปหาออเดอร์ที่ต่อไปนั่นคือว่า market order market order เนี่ย market order คือออเดอร์ที่ จำนวนที่เข้าไป ถ้าราคาจะขึ้นหรือลงมันก็ต้องเกิน ออเดอร์ตรงข้ามที่ใกล้ที่สุด สมมุติว่าถ้าราคาจะขึ้นคุณเห็นไหมถ้าราคาจะขึ้นมาถึงตัวนี้ สองห้าเจ็ดศูนย์เราก็ต้องดูว่าการทำงานของ volume ตรงนี้ volume ตัวนี้มีเท่าไหร่ การเทรดยอด volume การเทรดต้องเกินตัวนี้เรื่อยๆเกินตัวนี้เรื่อยๆนั่นหมายความว่า ออเดอร์ที่มาจาก Market ออเดอร์ที่มาจาก Market เนี่ย Market Order มันก็จะเกินก็เกินขึ้นไปเรื่อยตรงเนี้ยขบวนการเกินตัวเนี้ยที่เขาเรียกว่า demand เกิน supply หรือ supply เกิน demand คือออเดอร์มันเกินกัน นี่คือ Market Order Market Order มันจะ ถ้าเราพูดง่ายๆ Market Order มันจะบวกลบตัวนี้ถ้าเปรียบเทียบกันมันจะถ้ามันเกินตัวนี้สมมติว่าถ้า buy ถ้ามันเกินตัวเลขตัวนี้มันก็จะไปหาตัวเลขที่ต่อไป ถ้ามันเกินตัวนี้ก็จะหาตัวเลขที่ต่อไปอย่างนี้มันก็จะเกินกันสอง limit order limit order คือ order ที่ส่วนตรงนี้ <coughs> สมมุติว่าถ้าท่านจะ sell ตรงนี้ใช่ป่ะถ้าท่านจะ sell ตรงนี้ limit order ไหมเวลาเราเราตั้ง limit order เราจะมีเงื่อนไขหนึ่งในการในการกำหนด limit order คือหนึ่งเรากำหนดที่ราคาไหนใช่ป่ะนี่คือนี่คือ limit order limit order คือ ราคาจะทำงานก็ต่อเมื่อ ราคาตลาด ราคาตลาดคือออเดอร์ที่เราสั่งสั่งเทรดนี่แหละ คือ market order คือราคา bid หรือราคา ask เลยราคา bid หรือราคา ask หรือราคาตลาดใช่ป่ะ คือตัวนี้ bid หรือ ask มันก็จะเป็น dynamic ใช่ป่ะ dynamic ตามที่ demand หรือ supply เกินกัน มันจะเป็น dynamic ดังนั้น ตรงนี้จะขึ้นหรือจะลงก็ต้องขึ้นอยู่กับ Market Order ที่เข้าไปสัมพันธ์ ถ้า sell มาก มันก็จะดันไปลงล่าง ตรงที่รอรับอยู่ตรงนี้เขาเรียกว่า limit order อย่างเช่นตัวนี้ถ้า buy limit ห้าสิบ ถ้าราคาจะลงไปต่อไปได้ sell ต้องสัก สมมติว่าเกิน ห้าสิบ ตัวนี้มี ห้าสิบสักสักเจ็ดสิบเนี่ยมันก็จะเกินราคาตัวนี้ลงไป ราคาก็จะไปราคา bid ก็จะอยู่ตรงที่ราคาอีกต่อไป คือ bid หรือ ask มันก็จะเปลี่ยนสัมพันธ์ไปตามการเปลี่ยนระหว่างออเดอร์ใช่ปะคือการเปลี่ยนระหว่าง demand supply ที่เกิดขึ้นตลาดตลาดก็จะเป็น dynamic อย่างนี้ใช่ปะดังนั้นสิ่งที่เราเห็นตอนนี้คือหนึ่ง Market Order ประเภทแรกคือออเดอร์ที่เปิดเทรดทันทีนะตรงนั้น ดังนั้น Market Order ก็จะลบ เขาเรียกว่าใช้ออเดอร์ที่อยู่ตรงนี้ Limit Order Limit Order ที่เรากำหนดไปว่าเราต้องการเทรดในราคานี้ อย่างเช่น เราต้องการ sell ณราคานี้ ดังนั้น Limit Order จะให้ให้เกิดการเทรดที่ราคานั้นได้ ดังนั้น Limit Order จึงจัดเขาเรียกว่าจัด liquidity เข้าตลาด liquidity ตัวนี้คือพูดง่ายๆคือ liquidity ถ้าถ้าคุณจะเทรดตรงนั้น ถ้าคุณเปิด market order ตรงนั้น เกิดการเทรดตรงนั้นเขาเรียกว่ามี liquidity ตรงนั้น ดังนั้น liquidity ตรงนี้ liquidity ตรงนี้เกิดจากเกิดจาก limit order ถ้ามี limit order เยอะๆเยอะๆก็มี liquidity เยอะใช่ปะถ้าอยู่พื้นที่เดียวกัน ถ้ามีจำนวน volume เยอะด้วยก็หมายถึงว่า liquidity ตรงนั้น ถ้า market order ไม่พอใช่ปะตรงนั้นก็จะเป็นพื้นที่ที่เราหาแนวรับแนวต้านได้ง่าย ในเชิงหลักการ order ใช่ปะ ดังนั้น Limit Order คือตัวที่ป้อน liquidity เข้าตลาด Market Order คือตัวที่ใช้ liquidity เข้าตลาด ถ้า liquidity หมด ราคาก็จะไปได้เกิดความไม่สมดุลระหว่าง order ก็จะเกิดการเคลื่อนของราคาได้ง่าย นั่นคือทำให้ราคาเปลี่ยนแปลงขึ้นหรือลงใช่ปะอีกออเดอร์หนึ่งคือออเดอร์ stop order stop order นี่จะต่างไปสมมติว่าคุณเทรดอยู่กรอบนี้ คุณเทรดอยู่กรอบนี้ คุณเทรดสมมติว่าคุณคุณ sell อยู่กรอบนี้ คุณ sell อยู่กรอบนี้ คุณ sell อยู่กรอบนี้ เทรดเดอร์ส่วนมากก็จะ stop loss ก็จะอันเหนือ high เหนืออะไรพวกนี้หน่อยวิธีการกำหนด stop loss ก็จะอิง high หรือ low ที่ใกล้ที่สุดอย่างอย่างในกรณีนี้เรายกอย่าง sell sell อยู่ในกรอบนี้ ราคาขึ้นมาอย่างนี้ ราคาขึ้นมาอย่างนี้ คนที่เดือดร้อนสุดก็คือคนที่อยู่ใต้ล่างสุดใช่ปะดังนั้น stop loss ก็จะก็จะคนส่วนมากก็จะอิงเวลาเราเทรดใช่ปะหนึ่งอิงอิง high หรือ low หรืออิงกรอบแนวรับแนวต้านที่เรารับได้แค่ไหนใช่ปะหรือบางทีก็ หรือบางทีก็อิงอิงจากพื้นที่แล้วบวก pip pip ที่เราต้องการใช่ปะอันนี้ก็แล้วแต่วิธีการใช่ปะคือประเด็นที่เราจะกล่าวในนี้คือ stop order มันทำงานไงใช่ปะคือสมมติว่าถ้าคุณ stop loss ตรงนี้สกุล stop loss ตรงนี้สกุลคุณ sell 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 อยู่ตรงนี้ แต่ราคาไม่ขึ้นคุณ stop นี่คือพื้นที่ stop loss คุณกองตรงนี้พื้นที่ stop loss อยู่ตรงนี้ stop loss มันจะทำงานสองอย่างพร้อมกัน คือหนึ่งพอราคาไปแตะ มันจะทำงานเหมือน limit order ใช่ป่ะ stop loss จะทำงานเหมือน limit order คือถ้าราคาไปแตะ ราคาในที่นี้เวลาเราพูดถึงราคาในนี้หมายถึงราคาตลาดหมายถึง ราคา bid หรือราคา ask ใช่ป่ะเวลาวิ่งเนี่ยเวลาเราพูดถึงราคาตลาด หมายถึง dynamic ราคา bid ราคา ask ที่เกิดขึ้นใช่ป่ะดังนั้น stop loss จะทำงานเหมือน limit order คือจะทำงานได้ก็ต่อเมื่อมีราคาไปแตะเงื่อนไขแรกแต่ต่างจาก limit order คือ มันไม่ได้ซึมซับออเดอร์ เวลา เวลาราคาไปแตะปั๊บมันกลายเป็น market order นี่คือนี่คือนี่คือคุณลักษณะพิเศษของมัน คือมันทำนอกจากเป็น limit order ให้ให้นั้นแล้วคือพูดง่ายๆเปรียบเทียบง่ายๆคือ stop loss คือพื้นที่ที่กำหนด market order ณราคาที่กำหนด อย่างเช่นณปัจจุบันนี้เราเปิด sell ตรงนี้ก็คือ sell ณราคาตรงนี้เลย แต่ stop loss ก็หมายความว่า คือถ้าราคาไปถึงตรงนั้น มันจะกลายเป็น market order ทันทีนั่นคือนั่นคือมันจะเปิดทำงานอัตโนมัติโดยตลาด ดังนั้นตัวที่จะทำให้ stop loss ทำงานได้ก็คือ ราคาตลาด ข้อดี ข้อดีของตัวนี้ ข้อดีของการทำงานนี้ขาใหญ่มักจะใช้เพื่อเร่งราคาตลาดคุณเห็นไหมคือถ้าถ้าราคาขึ้นมาอย่างนี้คุณสังเกตดูว่าหนึ่งอย่างแรกคือถ้า stop loss ทำงานราคามักจะพุ่งแรงคุณเห็นไหมเนี่ยพุ่งแรงเพราะว่า market order ตรงนั้นเกิดจากการที่คอมพิวเตอร์มันเปิดเทรดเองปุ๊บยิ่งถ้า ถ้าจำนวน คนติดลบเยอะอยู่ตรงนี้ ก็ ถ้าตั้ง stop loss เยอะๆก็ยิ่งจะมีจำนวน market order ที่เกิดขึ้นทันทีหรือเปล่านั่นก็เลยทำให้เกิด เกิดการ breakout ได้ง่าย คุณสังเกตดูเวลาราคาเบรกหลักการง่ายๆเวลาสังเกตดู เวลาราคา break break นะมันก็จะไปได้เร็ว นี่คือหลักการเบื้องต้นนะครับ เดี๋ยวอธิบายต่อไป อย่าลืมกด Like กด Share กด sub เพื่อติดตามวิดีโอใหม่ๆนะครับ